สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันรอบบ่าย ฝรั่งจ้ำแจ่ว บักสีดาจ้ำแจ่วพี่น้อง แจ่วทำเอง พริกป่น เกลือ น้ำตาล กรอบๆ จ้ำก็ได้ บ่จ้ำก็ได้พี่น้อง บ่ายมาก็ง่วงเอาอีกแล้ว บ่ายมาก็เริ่มง่วง คลิปแรกของวันนี้ ส่งงานพี่มาร์ครอบบ่ายจ้า กรอบดีค่ะ พริกก็ละเอียดอย่างดีพี่น้อง พริกป่นก็ละเอียดดีดี สีดาก็กรอบกรอบ กรอบมาก กินเล่นปะ อันนี้ชิ้นบักใหญ่พี่น้องเอ้ย กรอบมาก <coughs> มาเด้อเพื่อนๆ แซ่บ ยั่วๆ รอบบ่าย หน่วยน้อยๆ แต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง กรอบกรอบ ลูกไม่ใหญ่เด้อ กรอบมาก เอาเฉาะไปแล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นเนาะเพื่อนๆ เนาะ อร่อย ลมเมิดมื้อพี่น้อง ลมแรงทั้งวัน ดอกไม้ก็ปลิว ลมพัดหมดมื้อ น้ำจิ้มก็อร่อย จิ้มก็แซ่บ พี่น้อง ชิ้นสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเพื่อนเนาะ โอเค แค่นี้แหละจ้ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้าเพื่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ แค่นี้แหละค่ะ